สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ พบกับช่องอาทิตย์ Be funny เกษตรมือใหม่ใจเกินร้อยนะครับ วันนี้จะพามาดูเทคนิคนะครับ การ ปลูกก็จะ หลังจากที่ลงถุงปลูกนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือทำควบคู่กันไปเลยนะครับ ก็คือในการ มาผูก เชือกนะครับ เชือกเพื่อที่ให้ต้นเขาเนี่ยเลื้อยขึ้น ข้างบนนะครับผม ก็เทคนิคนะครับของของผมที่ ที่ใช้มาก็คือ จะใช้ตอนที่แรกว่าจะตัวเนี้ยเชือก นี้เราก็ผูกไว้เรื่อง เชือก ถ้าเรามาผูกกับต้นเขา โดยตรงนะครับ แต่ไม่ไม่ไม่ได้ผูกแน่นนะครับ ผูกหลวมๆผมว่าเวลา ลมมันพัดนะครับ ลมมันพัดก็จะทำให้ต้นแตงโมนะครับ ของเราเอ็นไปเอ็นมานะครับ ก็จะทำให้ สะเทือนไปถึงรากแตงโมก็จะทำให้ ต้นแตงโมนะครับชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ผมก็เลยใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็คือจะ มีเชือกตัวนี้นะครับ มามัด อีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือจะมัด ถุงไปเลยนะครับ ก็จะสอด ใส่นะครับใต้ ต้นถุงนะครับ นี่นะครับ อาจจะสั้นไปนะครับ เดี๋ยว ต่ออีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็เคยใช้วิธีนี้แล้วได้ผลดีนะครับผม ก็จะทำให้ต้นแตงโมนะครับ มีเชือกสำหรับยึด ได้ดีนะครับ อันนี้เราก็ผูกผูกเงื่อนตายเลยครับ ผูกแน่นๆไปเลยนะครับ รัดถุงนะครับ อาจจะผูกยากหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ผูกเงื่อนตายไปเลยครับ สองทบสามทบได้นะครับ ผูกอีกทบหนึ่งนะครับ เชือกตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ ในการผูกเชือก ของเรานะครับ มันมันแน่นขึ้นนะครับเดี๋ยว ส่วนด้านบนเราก็พัดอ่าผูกติดกับ คานของโรงเรือนของเรานะครับ คือกะว่าให้เชือกนะครับ ตึงนะครับ ตึงแล้วก็แน่นนะครับ เวลาลมพัดอะไรเนี่ย ก็คือจะ ทำให้ต้นแตงโมนะครับ สะเทือนน้อยที่สุดนะครับ โดยเฉพาะบริเวณ โคนต้นนะครับ จะพยายามจะไม่ให้ ต้นแตงโมเนี่ย ขยับเลยนะครับ ถ้าเขาขยับนะครับ ต้น การเจริญเติบโตของเขาก็จะชะงักไปด้วยนะครับ เนี่ย ก็ผูกนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ อาจจะ วิธีนี้อาจจะดูวุ่นวายแล้วก็ยุ่งยากนะครับ แต่ ครับ ถ้าเราปลูกในจำนวนที่มันมันไม่เยอะนะครับเราก็ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ในการที่ นี่ครับ ก็คือมัดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอย่างอย่างต้นนี้นะครับหนึ่งอาทิตย์ก็โต โตได้แล้วครับ เนี่ยเราก็เด็ดยอดเด็ดยอดไปที่เรียบร้อยนะครับยอดออก พอ นับถึง ห้าใบนะครับเราก็เด็ดยอดเพื่อที่ให้เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับก็จะขึ้นไปตามเชือกนะครับแล้วก็หาหาเชือก สักเส้นนะครับ มาผูกหลวมๆนะครับ ไม่ให้ต้นเขาขยับนะครับ สังเกตนะครับ จะยึดไม่ให้โคนเขาขยับ ทุกต้นเลยนะครับ นี่แล้วก็ผูกไปได้เกือบหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ท่านใด ชอบหรือถูกใจก็ กดติดตามช่อง อาร์ ที Be funny เกษตรมือใหม่ใจเกินร้อยได้นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ